สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DuuTorPai กับผมบอลนะครับ ก็วันนี้จะมาอ่านข่าวนิดๆหน่อยๆในวงการคริปโตเคอเรนซีอย่างเช่นในเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ Dogecoin นิดหน่อยนะครับ แล้วก็แบ่งปันเกร็ดความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลย เมื่อวานมีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับ ชื่อคุณเอ็ดดี้บอกว่าร้านอาหารผมร้านหมูกระทะที่จังหวัดชุมพรเปิดรับชำระเงินค่าอาหารด้วยเงินสกุลดิจิตอลหลักๆแล้วนะครับ ก็เป็นร้านแรกในจังหวัดชุมพรนะครับที่รับชำระเงินสกุลดิจิตอลนะครับนี่ฮะเข้าไปดูผมเข้าไปส่องนะครับ ร้านหมูกระทะ number one นะครับ we accepted all digital currency for every single order นะครับทางร้านมีความยินดีที่เรียนให้ทราบว่าเราคือร้านอาหารร้านแรกในจังหวัดชุมพรที่ทุกท่านสามารถชำระเงินค่าสินค้าได้ด้วยเงินสกุลดิจิทัลทุกประเภทค่ะนะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแล้วนะครับ ร้านหมูกระทะ number one นี่เป็นร้านแรกของชุมพร แล้วก็มีหลายคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาในวิดีโอผมเนี่ยว่าอาจจะเปิดร้านกาแฟร้านนู้นร้านนี้นะครับ แล้วก็รับชำระด้วย digital currency ผมว่าเป็นเรื่องดีและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการโฆษณาที่ดีมากๆเลย เพราะว่าอย่าลืมนะครับบางทีอย่างถ้าผมจะไปกินร้านกาแฟเนี่ยสมมติมีร้านกาแฟติดกันอยู่ สองสาม ร้านเนี่ยนะฮะแล้วมีร้านหนึ่งเขียนว่าเขารับ digital currency เนี่ยผมเลือกที่จะไปนั่งร้าน digital currency ทั้งๆที่ผมอาจจะไม่จ่ายตังค์ด้วย digital currency นะเออผมอาจจะอยากจะเข้าไปอ่ะคือมันแบบเหมือนคนเล่นพระอ่ะนะครับเหมือนคนเล่นพระเหมือนคนเล่นวิทยุเหมือนคนเล่นอะไรทุกอย่างอ่ะนะครับคือเราเหมือนกับคุยกันรู้เรื่องอ่ะเราอยากไปนั่งร้านนี้มากกว่านะครับและใครที่เริ่มก่อนก็ได้เปรียบนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาใครที่ผ่านไปแถวนั้นนะครับอยู่ที่ชุมพรก็ลอง Google ดูนะครับผมนะครับก็อุดหนุนกันช่วยเหลือกันไป อีกข่าวหนึ่งนะครับ ARK Invest ซี อี โอ นะครับหรือคุณ Cathie Wood นะครับใครยังไม่รู้จักคุณ Cathie Wood เนี่ยต้องรู้จักเธอนะครับเธอเป็นผมเรียกว่าเป็นกูรูในเรื่องของการลงทุนเลยนะครับหลายๆอย่างที่เธอพูดเนี่ยเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประเมินราคาทางด้านหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีหลายๆเหรียญเลยนะครับเธอบอกว่านะครับเนี่ย ARK ARK Invest ซี อี โอ Cathie Wood on Bitcoin one trillion is nothing นะครับเธอบอกว่า <clears throat> one trillion is nothing compared to where Bitcoin will ultimately be นะครับก็คือตอนนี้ market cap ของ Bitcoin มันอยู่ที่หนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐแกบอกว่าจิ๊บจอยนะครับ ในราคาที่มันกำลังจะเป็นไปได้เนี่ยเรื่องแค่ตอนนี้มันเป็นราคาเล็กๆมากๆเลยจิ๊บๆนะครับ แกบอกว่า we are now moving into what I believe will be prime time and I think helping it along is the demand from institutional investors นะครับก็คือเรากำลังจะขับเคลื่อนไปใน prime time ของ cryptocurrency นะครับและสิ่งที่มาช่วยเนี่ยก็คือความต้องการของนักลงทุนรายใหญ่ในเรื่อง cryptocurrency นะครับและแกก็บอกอีกว่า The most surprising development recently is that companies are now diversifying their cash with Bitcoin นะครับก็คือเรื่องที่แกทำให้แกแบบรู้สึกตกใจมากเลยก็คือหลายๆบริษัทตอนนี้ diversify หรือกระจายการลงทุนเนี่ยจากเงินสดเงิน fiat เนี่ยมากระจายมาลงทุนใน คริปโตเคอเรนซี เออนะครับ มันก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้เป็นไง <coughs> Tesla ก็รับ Bitcoin แล้วเขาก็เก็บไว้นะครับ เขาไม่ได้แบบว่ามามาขายต่อนะครับแกรับแล้วก็เก็บไว้หลายๆบริษัทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะ คุณแคทตี้วูดเนี่ยใครที่ตามข่าวในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยผมมั่นใจว่าตามเธออยู่แล้วก็ชอบในเรื่องของเอ่อการวิเคราะห์และบทวิเคราะห์ของเธอนะครับ ส่วนตัวผมเลยนะ ส่วนตัวผมถ้าจะยกให้เป็นกูรูในดวงใจนะ ผมชอบคนนี้นะครับ คุณชามัดนะครับ นามสกุลแกอ่านยากนิดนึงนะครับ พาลิฮับปิทยานะครับ ทุกช่องข่าวอ่านนามสกุลแกไม่เหมือนกันนะครับ ใครไม่รู้จักแกนี่อ่านี่นะครับ Twitter ของแกชามัดพาลิฮับปิทยา ลอง Google ดูว่าผู้ชายคนนี้คือใครนะครับ แล้วบทวิเคราะห์ของเขาเนี่ยมีผลอะไรกับตลาด หลายคนเรียกเขาว่าวอร์เรน บัฟเฟตในอนาคต อืม คนนี้คือที่หนึ่งในดวงใจผมนะ ในในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของกูรูในเรื่องของการลงทุนนะนะนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับก็ <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามาในเรื่องของข่าว Dogecoin นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ตามข่าวแบบตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยบางทีก็พลาดได้นะครับ เพื่อนๆส่งเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวเก่าข่าวใหม่หรือว่าคิดว่าผมรู้แล้วหรือเปล่าเนี่ยคือส่งมาเลยนะครับ ก็เราจะได้มีสายตาเป็นสับปะรดในช่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งเข้ามา Dogecoin Update Air Baltic นะครับ now accepts Dogecoin as payment along with other cryptocurrencies นะครับ ก็คือสายการบินของประเทศลัตเวียนะครับ หรือ Latvian Airline นะครับ เขาตอนนี้รับเหรียญ Dogecoin นะครับ เขาเป็นสายการบินแรกที่รับในเรื่องของ cryptocurrency เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ เขารับ Bitcoin ตอนนี้เขารับ Dogecoin ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นอีกข่าวดีข่าวหนึ่งในเรื่องของ Dogecoin นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับ Major Venezuelan satellite ที วี provider enables Bitcoin and other cryptocurrencies payments นะครับก็บริษัท Satellite ที วี ของเวเนซุเอลาตอนนี้รับ Bitcoin กับ Cryptocurrency ในเรื่องของการชำระเงินนะฮะ ก็แน่นอนแล้วครับเวเนซุเอลาก็ต้องรับนะครับเพราะว่าเงินของเขาเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรแล้วมานานแล้วนะครับมัน มัน เฟ้อเป็นแบบโอ้โหไม่รู้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์อะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวมาว่านะครับบิต ไอ้บิตคอยตรงนี้รับดอชคอยตรงนี้รับนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันเนี่ยมันมีข่าวมาทุกวันเนี่ยมันถึงไม่ทำให้แบบราคาดีดขึ้นมาล่ะนะครับทำไมมันไม่ขึ้นสักทีทำไมมันอยู่ที่ เนี่ยบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบทำไมมันไม่ไป สองสาม บาทสักทีนะครับก็ ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า ภายในหนึ่งปีมันขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพันเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบเป็นหุ้นเนี่ยผมยังนึกภาพหุ้นตัวไหนไม่ได้ไม่กี่ตัวเลยที่ขึ้นมา เก้าสิบวันนี้ก็แบบโอ้โหติกี่เหรียญครับที่เราเคยอ่านเก้าสิบวันขึ้นมา เจ็ดแปดร้อย พันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีขึ้นมา สองพัน ถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายเหรียญนะครับ เพื่อนๆหลายคนเข้าใจแหละคือผมเองก็เข้าใจผมเองก็อยากจะให้มันไปในราคานั้นนะหลายคนถามว่ามาพี่ตัวนี้มันจะไปกี่บาทเมื่อไหร่มันจะถึงราคานี้จึงถึงราคานี้นะครับ ผมมี อาจารย์อยู่สามคนนะคือเขาไม่ได้อาจารย์หรอกเป็นเพื่อนผมเนี่ยแต่ในใจผมถือว่าเขาเป็นอาจารย์ผมนะครับ สามคนนี้มีมีพอร์ต เอ่อ เก้าหลัก อยู่สองคนนะครับอีกคนหนึ่งพอร์ตแปดหลักกำลังจะเป็นเก้าหลัก คนที่พอร์ตแปดหลักกำลังจะเป็นเก้าหลักเนี่ยมาจากพนักงานออฟฟิศพนักงานเงินเดือนนะครับจากพนักงานเงินเดือนตอนนี้พอร์ตเขาจะเก้าหลักแล้วอีกไม่นานเนี่ยเก้าหลักแล้วนะครับ แล้วสามคนนี้ ผมสนิทเลยนะครับแล้ว ผมถือว่าเขาเป็นคนประสบความสำเร็จที่ใกล้ตัวผมมากที่สุด สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้นะกับคนที่ประสบความสำเร็จนะทั้งเพื่อนเขาด้วยและตัวเขาเนี่ยนะคือเขาจะ บุคลิกเนี่ยจะไม่เหมือนคนทั่วไปคือเขาจะนิ่งกับในเรื่องของราคา เขาจะไม่เต้นตามกราฟเท่าไหร่นะครับมันจะขึ้นไปมันจะลงไปอะไรอย่างเงี้ย ตราบใดที่เขาทำการบ้านแล้วแล้วเขามีเป้าหมายเนี่ยเขาจะ ไม่ไม่ไม่เต้นไม่อะไรนะครับ มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เขาเพื่อนผมคนนี้ที่เคยเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยนะครับเขาซื้อไว้ตอนที่มันสิบบาทนะฮะ เมื่อตอน ต้นปีสองพันยี่สิบเนี่ย มันลงไปถึงสามบาทจากสิบบาทมันลงมาสามบาทแล้วแกไม่ขายด้วยนะ ผมก็แบบ โอ้โห แกคงขาดทุนนะเนี่ย ก็ไปนั่งทานข้าวกันนะ แกก็ไม่ได้เครียดอะไรนะ แกก็ไม่ได้เครียดอะไร แต่ผมรู้ละว่าหุ้นตัวเนี้ยแกถือหุ้นตัวอะไรอยู่นะฮะ และเมื่อสองเดือนที่แล้วมันขึ้นมา ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทนะครับ ผมไลน์ไปบอกแกเลยบอกยินดีด้วยนะ โอ้โห แกดีใจมากเลย แกบอก โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าบอลจำได้นะ อะไรเงี้ย แกดีใจมากเลย กำไรตัวนั้นเนี่ย แกได้กำไร สิบห้า ล้านบาทนะครับ สิบห้า ล้านบาท ภายในถึงเวลาถึงถึงแม้ว่าแกจะรอปีหนึ่งก็ตามอ่ะนะครับ ประมาณเกือบปีอ่ะนะฮะ ทั้งทั้งที่ตอนที่แกใส่ไปเนี่ย ใส่ไปตอนราคา สิบ บาท แล้วมันลงมา สาม บาทอ่ะ ถ้าคนทั่วไปเนี่ย คือผมเออผมเคยมีเพจเกี่ยวกับการลงทุนนานมาแล้วอ่ะ นานมาแล้ว ที่คือทำเพจ ผมเป็นแอดมินเพจลงทุนอะไรเงี้ย ก็ผมก็เห็นนะ แล้วแล้วผมเป็นคนชอบอ่านเนี่ย ผมเข้าไปอ่านตามเพจต่างๆของไทยและเทศทั้งใน Reddit ทั้งอะไรเนี่ย คือผมสังเกตได้เลยว่า หลายคนเนี่ย character และจะตกใจกับกราฟไม่เหมือนกันนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จนะ เขาจะค่อนข้างนิ่ง แล้วเพื่อนผมเขาพูดอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมเขาบอกว่า <coughs> ในวงการหุ้นเนี่ยนะ หรือวงการคริปโตวงการวงการลงทุนเนี่ย เขาดีใจนะที่เห็นคนตกใจแล้วขาย เขาดีใจที่เห็นคนบ่นเรื่องราคา เพราะว่าเขารู้ว่าตลาดนี้มีโอกาส อย่างที่ผมเคยเรียนในวิดีโอหลาย ๆ ครั้งนะครับ การลงทุนหุ้นกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คือ exchange ไม่ใช่บ่อนการพนันนะ เออ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อน exchange เนี่ยไม่ใช่บ่อนการพนันนะ ไม่ใช่ว่าแบบเราได้เงินมาจาก exchange นะ ไม่ใช่นะ เราได้เงินมาจากกันและกันนะ จากคนใจร้อนนะครับ ขายให้คนใจเย็น แล้วคนใจเย็นก็มาตั้งราคาสูง ใครจะเข้ามาก็ต้องมาซื้อราคานี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเลือกได้ที่จะเป็นคนที่มีบุคลิกยังไงนะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะไปดูกี่วิดีโอจะไปอ่านกี่ที่กี่บทความเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมา change เปลี่ยน mindset ของคนได้ ผมว่าหลาย ๆ อย่างเหล่านี้มันมาด้วยประสบการณ์ล้วน ๆ นะครับ เพื่อนผมแต่ละคนที่ผมถือว่าเขาประสบความสำเร็จและเป็นกูรูเนี่ยมาจากประสบการณ์ มาจากความมุมานะ ความอดทน แล้วก็ความฉลาด อันเนี้ยผมว่าสำคัญนะครับ ผมว่าได้จากเขามาเยอะนะครับ ได้ได้ได้ไอเดียได้มุมมองจากเขามาเยอะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังห่างไกลจากพวกเขาเยอะนะครับ แต่ก็เนี่ยครับก็จะมาแบ่งกับเพื่อนๆว่าบางทีใจร้อนมันก็เข้าใจแหละนะครับ ทุกคนผมเองก็ใจร้อนนะครับ แต่ว่าใน character ของคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือคนที่เขานับเงินทีละก้อนใหญ่ๆเนี่ย เขาเห็นกราฟแล้วเขารู้สึกไง เขานิ่งๆ เขาชิวๆนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ Bitcoin Network now transfer one hundred thirty-seven thousand dollars per second around the world without requiring a bank, government or third party ทุกหนึ่งวินาทีนะครับ Bitcoin มีการส่งไปส่งมาทั่วโลกเนี่ย มูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ ล้านบาท สี่ ล้านกว่าบาทนิดๆนะครับ โดยที่ไม่มีธนาคาร รัฐบาล หรือตัวกลางในการช่วยเหลือตรงนี้เลย ไม่มี third party เลยนะครับ ก็ระบบ decentralized ของเราเนี่ย อย่างที่ผมเรียนในวิดีโอเมื่อวาน มันมาไกล และกำลังจะไปอีกไกล เราเป็นช่วงบุกเบิกที่ถือว่าโชคดีก็ได้ที่เราเกิดมาในช่วงนี้ในยุคนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่แบบคาดไม่คาดฝันที่เป็นเรื่องไม่ดีกับเศรษฐกิจโลกในตอนนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังทุกในเรื่องที่ไม่ดีมันก็มีเรื่องดีนะครับ เราอยู่ในช่วงที่ดีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ดูต่อไปครับ